อยากจะพาเพื่อนๆมาที่ร้านร้านหนึ่งเป็นร้านของรุ่นพี่ผมเองนะครับ เป็นร้านของพี่เทน Musketeers นะฮะ อืม
กรอบไหมฮะ
เป็นไง
กรอบมากอ่าได้เงี้ยถูกไหมพี่
ร้านเรานี่เป็นเป็นเป็นร้านแรกในประเทศเลยที่
อ่า
ที่ขายผลิตภัณฑ์กัญชานะขายกัญชาร้านแรกเลย
ครับ สวัสดีครับ ชาวทำไม๊ธันวันนี้นะฮะพบกับผม Thanwa นะครับ ก็วันนี้เป็นวันว่างของผมนะครับ เป็นวันที่ไม่ได้ออกกองนะครับ ผมก็จะไปหาร้านโทรหาน้องๆแบบไปกินร้านแบบชิลๆนะฮะก็อยากจะพาเพื่อนๆมาที่ร้านร้านหนึ่งถือว่าเป็นร้านประจำของผมแต่ก่อนเลย ก็เป็นร้านที่เพื่อนๆผมมักจะแบบรวมตัวกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นวีรภาพ เคนภูมิภูมิ หลายๆคนก็ยังไม่รู้นะว่าผมก็สนิทกับแก๊งนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมในอยู่ในวงการเชฟเนี่ยผมก็จะรู้ว่า เขาก็จะคุยกันว่าร้านไหนที่อร่อยร้านไหนที่แบบเด็ดจริง ซึ่งเป็นร้านของรุ่นพี่ผมเองนะครับ เป็นร้านของพี่เทน Musketeers นะฮะชื่อร้านว่าเขียวไข่กาครับผมก็เป็นร้านที่ต้องบอกว่ามีหลายสาขามาก แต่วันนี้ผมมาสาขาหน้านิวาสนะครับ เป็นสาขาแรกของเขาเลย ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมาก แล้วก็แบบ feel แบบเป็นคาเฟ่นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ต้องบอกว่าร้านเนี้ยอาหารอร่อยแน่ๆนะครับผม ยังไงก็ไปดูกันเลยครับว่าอาหารจะอร่อยแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับคุณเทนครับ
อ้าวสวัสดีครับ
มีเรื่องราวมากมาย
ทำอะไรครับเนี่ย
<laughs> มาหาพี่ไงโอ
อ้าวเหรอเออว่ะเออมันโทรมาบอกแล้วนี่หว่า
คือผมรู้อยู่แล้วแหละว่าร้านพี่มีประวัติเป็นมายังไงอะไรเงี้ย อันนี้เดี๋ยวพี่ช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าร้านพี่มีประวัติเป็นมายังไง
ก็ ชอบทำอาหารที่นี่ก็เนี่ยแหละคุยกันกับเพื่อนๆ บางทีนั่งสังสรรค์กันอะไรกันอะไรต่างๆเพื่อนก็บอกว่าทำร้านกันไหม
ครับ อืม
ตอนแรกก็เริ่มจากทำร้านก๋วยเตี๋ยวเออทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้วะง่ายๆเราก็ชอบทำก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันแต่พอมาเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเดียวไม่ได้มันมีเมนูหลายอย่างเว้ยของเราอ่ะต้องมีข้าวแกงด้วยไปไปมามามาใหญ่โตยังไงก็ไม่รู้ก็
แต่แบบร้านพี่ใหญ่มาก
รวบ ใช่รวบรวมสมัครพรรคพวกมาได้ก็มาช่วยกันลงขันกันก็จนได้เป็นร้านเขียวไข่กาเนี่ย
อืม
ทำไมถึงต้องเป็นคำว่าเขียวไข่กา
เราตั้งโจทย์ว่าเฮ้ยเราเราชอบอาหารไทยนะอาหารไทยมันมีเสน่ห์อะไรที่มันสื่อถึงความเป็นไทยดีชื่อไทยๆมันจะอะไรดีเนาะอะไรเงี้ย จนกระทั่งขับรถไปแถวเขาเรียกว่าสามเสนเซนคาเบียนอะไรแถวนั้นอ่ะเราจะเห็นว่ามันจะมีซอยหนึ่งเรียกว่าซอยเขียวไข่กา
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เราก็ลอง search ดูว่าไอ้เขียวไข่กาคืออะไร ปรากฏว่าเขียวไข่กาเขาบอกว่ามันคือสีเฉดหนึ่งของสีเขียว
อืม
ซึ่งก็คือสีผนังร้านเนี่ยเป็นสีเขียวอมฟ้าแบบเนี้ย
อืมอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ความเป็นไทยมันคืออะไรมันคือภาชนะโบราณเนี่ยเวลาที่เขาเสิร์ฟเครื่องสังคโลกอะไรต่างๆเวลาเขาเสิร์ฟเนี่ยมันเกิดจากการที่เอาดินศิลาดลเนี่ยไปเผา พอเผาไฟมาได้อุณหภูมิได้ที่จนเป็นภาชนะสีมันจะได้เป็นสีธรรมชาติคือสีเขียวอมฟ้าอย่างเงี้ย
อืม
อ่าสีเครื่องศิลาดลเครื่องสังคโลกเนี่ย
โห พี่ลึกนะเนี่ย
ลึกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้วยชามเราเป็นอาหารไทยเราเป็นสีแบบนี้หมดถ้วยตาไก่ถ้วยอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสีนี้แล้วก็อีกอย่างคือที่ดินตรงเนี้ยก่อนที่เราจะทำร้านเนี่ยก็จะมีต้นไม้ครึ้มอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อ ครับ
เราก็มองว่าเอองั้นเราก็สร้างร้านให้มันล้อไปกับ ต้นไม้เดิมที่มันมีอยู่ไม่ไม่ต้องตัดออก
อืม ครับ
ก็คือมันเป็นเอกลักษณ์ของมันก็มีสีเขียวแล้วที่สำคัญคือเรามีทั้งอาหารทั้งกาแฟ
ครับ
มีกาแล้วก็รู้ว่าเขียวไข่กาเออมันดูครบชื่อที่เราต้องการพอดี
อืม
เราก็เลยตั้งเป็นชื่อนี้ เขียวไข่กา
ก็ฟังจากพี่เทนเล่าให้ฟังว่าแบบที่มาของคำว่าเขียวไข่กาแล้วทีนี้อยากให้พี่เทนแบบเล่าจุดเด่นหน่อยว่าจุดเด่นร้านพี่เนี่ยมีอะไรที่เด่นลูกค้าถึงได้เยอะขนาดนี้
นะ ก็ถ้าเป็นจุดเด่นเอาตั้งแต่สิ่งแรกที่สะดุดตาลูกค้าคือบรรยากาศร้าน
ครับผม
ใช่ร้านเราจะเป็นสไตล์ Industrial Glass House
อืม
มันจะมีความ ขรึมขรึมดิบดิบแต่มันจะลดความแข็งของมันนะด้วยต้นไม้
อืม ครับ
ความร่มรื่นบรรยากาศมันก็จะเหมือนเรานั่งกินข้าวอยู่ในสวนหลังบ้าน
อ่า
กินข้าวอยู่ในคล้ายๆบรรยากาศสวนอาหารแต่มันไม่ใช่มันมันกลางกรุงเทพคนที่เขามาทานเขาก็ได้ความเป็นเมืองด้วยได้ธรรมชาติด้วยก็เป็น feeling ที่ดีนี่คือจุดเด่นแรกนะครับ แล้วก็อย่างที่สองคืออาหารของเราเนี่ยเราเน้นไปที่อาหารไทยพื้นถิ่นเลยเราไม่ใช่อาหารฟิวชั่นนะ
ครับ อืม
เราเป็นอาหารที่เรียกว่าบางอย่างเนี่ยเป็นอาหารหากินยาก
ครับ
ไปแต่ละท้องที่เนี่ยอย่างอย่างพี่เวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตนะพวกเจ้าภาพเนี่ยเขาก็จะชอบพาไปกินร้านที่ดังของจังหวัดนั้นๆอ่าเราก็จะจดจำเราทัวร์มาหลายสิบปีเนี่ยเราจะรู้เลยว่าแต่ละท้องที่ที่เราไปเนี่ยอะไรที่คือเมนูเด็ดที่ต้องสั่ง
อ่า อ่า
เราก็รวบรวมทั้งหมดมาไว้ที่ร้านเราแล้วก็วัตถุดิบเราเนี่ยมันมาจากแหล่งของมันเลย
เออเจ๋งว่ะพี่
อย่างเรากินหอยนางรมต้องที่ไหนสุราษฎร์ใช่ไหม
อืม
กาญจนดิษฐ์อ่าเราก็ตรงมาจากกาญจนดิษฐ์ใบเหลียงเนี่ยสดชุ่มฉ่ำเอามาทอดแล้วไม่แห้งไม่เกินไปเนี่ยก็ต้องเป็นที่ชุมพร
อันนี้เป็นเป็นพี่ที่เป็นคนแบบ consult เมนูด้วยตัวเองเลยป่ะพี่
ถูกต้องครับ
โอ้
ก็ด้วยความที่เราเป็นเจ้าของร้านเนี่ย สิ่งที่มันถ่ายทอดออกไปเหมือนเราทำเพลงอ่ะเราทำเพลงเราชอบเพลงแบบเนี้ยเราก็อยากจะถ่ายทอดให้คนได้ฟัง
ครับ อืม
เรากินอาหารแบบเนี้ยเราชอบรสชาติแบบเนี้ยเราก็อยากจะให้ลูกค้าได้ทาน
พอฟังวัตถุดิบแล้วนะครับก็รู้สึกแบบหิวแล้วฮะอยากเห็นหน้าตาอยากเห็นแบบรูปร่างเมนูแล้วยังไงพี่เทนแบบแนะนำเมนูหน่อยว่าร้านพี่เมนูอะไรเด็ดสุดแล้วก็เมนูอะไรที่มันขายดีแล้วพี่อยากนำเสนอให้รายการเรา
อืม อืม อ่า เมนูเด็ดๆนะตอนนี้นะถ้าถ้าเอาส่วนตัวที่พี่ชอบนะ
ครับ
พี่ชอบอันนี้ใบกัญชาทอดกรอบโรยผงนัว
อืม
อืมอันนี้กินนี่กินกี่จานก็ไม่เคยพอเอางี้ดีกว่า
อืม อันนี้อันนี้เอ่อท่านผู้ชมผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าคือพี่เทนเนี่ยเขาเป็นคนที่ขยันมากนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไอ้ช่วงที่กัญกัญชามาแรกๆเนี่ยคือเขาเป็นคนที่เหมือนไปขอใบอนุญาตนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยจนร้านเขาแบบมีใบอนุญาตแบบให้ขายใบกัญชาได้เงี้ยถูกไหมพี่
เอาอ่า เอากัญชามาใช้ ร้านเรานี่เป็นเป็นเป็นร้านแรกในประเทศเลยที่
อ่า
ที่ขายผลิตภัณฑ์กัญชานะขายกัญชาร้านแรกเลยเราเราเคลมได้เลยว่าเป็นร้านแรกที่ถูกกฎหมาย
ครับ อืม อ่าแล้วเมนูต่อไปอะพี่
เมนูต่อไปเนี่ยถ้าเป็นเมนูที่ดังนะที่ signature ร้านนี่ก็ต้องแกงเป็ดย่างกับผลไม้
แกงเป็ดย่างกับผลไม้
นี่ เมนูนี้มิชลินนี่เคยถึงขนาดเอาไปรีวิวไว้ใน
อ่าเหรอ
ในหนังสือของมิชลินไกด์นะแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไข่เจียวปู ไข่เจียวปูของเราเนี่ยจะเป็นสูตรไข่เจียวที่ทอดแบบกรอบนอกข้างในนุ่มแล้วก็จะ
ครับ
top หน้าด้วยปูเนื้อปูแบบเป็นก้อนใหญ่ๆโอ้อร่อยอันนี้เด็กก็ทานได้ผ
อืม น่ากินู้มาก
ใหญ่ก็ทานดีอีกเมนูหนึ่งนี่อันนี้ชอบส่วนตัว แล้วก็เป็นเมนู signature ร้านด้วยชื่อช่อนนาจำศีล เมนูนี้นี่เกิดจากพี่ได้มีโอกาสตอนเด็กๆนะเวลาปิดเทอมเนี่ยเราจะไปเยี่ยมคุณป้าที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็เมนูดังแถวนั้นนะเขาจะมีปลาช่อนทอด ทานคู่กับผัดมะเขือยาว แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งเราก็รู้สึกว่ามีผัดมะเขือยาวมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมันกินยังไงลองตักมาปั๊บมะเขือยาวมันมีความหวานมันนะผัดน้ำมันหอยมีใบโหระพาหอมๆใช่ไหมอันนั้นจิ้มซีฟู้ดใส่หน่อยนึงเฮ้ย
อืม
อร่อยเว้ย
อืม
แล้วรสชาตินั้นเราจำฝังใจมาตั้งแต่เด็ก
เหรอฮะ
ทุกวันทุกครั้งที่ไปราชบุรีก็จะไปกินร้านเนี้ยก็เลยเอ้ยงั้นเอาเมนูนี้มาไว้ในร้าน
ครับ โอ้สุดยอด
ชอบมาก ก็จะมีชะพูปู
ก็คือแกงปูใบชะพูใช่ไหมพี่
ใช่นั่นแหละแกงปูใบชะพูปลาแห้งแตงโมอีกอย่างหนึ่ง
อ่าอันนี้เป็นเป็นเมนูเด็ดที่ผมผม่เองก็ชอบเหมือนกัน
ใช ใช่
พวกพี่สองคนรู้จักกันได้ยังไงคะ
คือจริงๆอ่ะผมผมรู้จักกับพี่เทนก่อนหน้าที่จะเจออีลุงติ
อ่า อ่าลุงตีแต่เราเตะบอล
ก็คือไปเตะบอลกันแล้วก็พี่เทนก็จะต่อยผม ไล่เตะขา
ไม่น่าใช่นะอันนี้น่าจะเป็นวานะ
แล้วก็เจอเจอพี่เขาแล้วก็แต่อยู่คนละทีมกันฝั่งเพื่อนๆผมก็บอกนี่นี่ไงนักร้องเทนมาร์เก็ตเทียแต่ว่าแต่ว่าก็ก็
ก็ คนละทีม ไม่ค่อยได้คุยกันนะตอนนั้นไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้คุย
ไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้คุยกันก็มามาเจอกันอีกทีก็คือเจอแบบกวนๆแก๊งๆลุงตีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ก็มาสนิทกันที่บ้านมิติเพราะว่า
ใช่ใช่
บ้านมิติเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าศูนย์กลางของบ้านมิติเนี่ย
ความมั่วสุม
มวลสุม
ความเลวทราม
คือพูดง่ายๆว่า
ความ
<laughs> นี่ลุงติมีอะไรดีไหมเนี่ย
เออ
เออตีติ
สวัสดีครับลุงตีครับ
อ้าวตีอยู่ไหน
ตีอยู่นี่ตีอยู่นี่
ตีอยู่ไหน โอ้
เอ้
ยสวัสดีครับ
ยสวัสดีครับ
ปูติ
สอยจมูกมายัง
สอยแล้วเรียบร้อย
โอ้ปูตินี่ว่าไม่เจอกันนานนะ
โอ้ย ตีผู้ร่วมโต๊ะนี้นะฮะ
ใช่ครับ
อ่าพูดตรงวันนี้ไม่มีอะไรกินเลยครับมีแต่อาหารว่างครับวันนี้
อ๋อทำไมแว่นไม่เลี้ยงอะไรเหรอครับ
อาหารว่างครับ เลี้ยงอาหารว่าง
เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งเขาทำอยู่ใจเย็นสิ
ได้ ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปชิมอาหารที่พี่เทนเขาแนะนำกันเลยดีกว่านะฮะว่าหน้าตาจะอร่อยและน่ากินแค่ไหนไปกันเลย อ่าต้องบอกว่าอาหาร น่ากินมากๆอย่างที่พี่เทนพูดไว้ไม่มีผิดเลยนะครับก็อาหารมาครบแล้วพี่เทนแนะนำหน่อยว่าผมควรจะกิน เมนูไหนก่อน
อ่าถ้าเป็นเรียกน้ำย่อยนะสำหรับสำหรับสำหรับพี่นะต้องกินอันนี้ก่อน
ครับผม
เพราะอะไรรู้ไหม กัญชาเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ของเขาอยู่อย่างหนึ่งเรียกว่าทำให้เจริญอาหาร
อ่าฮะ ครับผม
กินเข้าไปปุ๊บหลังจากนั้นกินไม่หยุด
กลิ่นเนี่ยมันฟุ้งมากๆเลยพี่
กินมันหอมมากถึงถึงบอกไงว่ามันคือเมนูเด็ด
อ่าฮะ
ใบกัญชาทอดกรอบโรยผงนัว
เราเราทำยังไงพี่
กินกันนะ อยากลองใช่ไหม
ครับผม
อ่านี่ง่ายอันนี้เป็นเป็นเป็น ผง sour cream อันนี้เป็นผงของเสฉวน
ครับ
ไอพี่ลอง sour cream ก่อนเบาๆ ปึ๊บ
อย่างนี้เลยฮะ
อ่ะเนี่ย
โรย
กินเลย
มือเลยนะ
มือเลย
มือนะท่านผู้ชม อืม
กรอบไหมฮะ
กรอบมาก
เป็นไง เป็นไง
ได้ยินเสียงเลย
ฉ่ำ ดีอ่ะ
เฮ้ยอร่อย
เออดีบอกเลยกินไม่เคยพอจานเดียว
หมูเสฉวน
อ่ะอย่างอย่างอาหารบางอย่างเนี่ย
คือคือมันผสมกันได้เหรอพี่
ไม่อันนี้
หรือหรือไม่ควรผสมกัน
ไม่ควรไม่ควร แต่ผสมก็ได้แล้วแต่ชอบอันนี้เสฉวน
อันนี้ อ่า
จะมีความจีนๆหน่อยเผ็ดร้อน
อืมมันมีความจีนๆมันมีความแบบ
อ่า ดีนะ
กลิ่นแบบ
มันเหมือนหม่าล่าแต่ไม่ได้ชาขนาดนั้น
เอ อมันมันเหมือนเหมือนกันแต่ว่ามันไม่เหมือนนะ
แต่มันไม่ได้ไม่ได้โหดขนาดนั้น
อันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคือทางทีมงานเนี่ยเอาเอาเมนูเนี้ยไป
มันแบบ
insert แล้วนะ
นะเคล็ดลับเคล็ดลับ
ขนาด insert แล้วเราเรายังมันยังกรอบอยู่เลย
แป้ง แป้งเราแป้งแป้งเราดีจริง อ่า
insert ประมาณ ก็ใช้เวลานานพอสมควรในการ insert แต่ว่าพอกลับมากินอ่ะก็ยังกรอบ
ดีดี อันนี้ดี
แสดงว่าทอดได้ได้ดีมากพี่
อันนี้ดีอันนี้ดี เราเมนูเมนูต่อไปเลยไหม
เออจริงอ่ะเมนูต่อไปเลยพี่พี่เรน
โอ้เมนูแรกก็หมดแล้วเมนูมาเริ่มจาก เผ็ดเผ็ดก่อนแล้วกันแล้วค่อยกินแก้เผ็ด
ได้ครับ
เรามาที่นี่แหละชาพูปู
โห ชะพูปู
อันนี้
เอ่ออันนี้เรากินกับเส้นขนมจีนนะพี่นะ
กินขนมจีน บางทีเขากินกับหมี่ขาวหรือกินกับข้าวสวยร้อนๆอะไรเงี้ย
เอาแล้วนะพี่
เอาเลย
โหน่ากินมากเลยว่ะคือปูแน่นๆเลยต้องบอกท่านผู้ชมว่าแบบปูแน่นจริงๆบางที่นะแบบว่าปูนิดๆหน่อยๆโรยหน้าเฉยๆแล้วต้องบอกว่าพริกแกงเนี่ยหอมมากคือพริกแกงอันนี้พริกแกงพี่เป็นสูตรสูตรแบบ
กินยานกินยาน ใช่ครับเป็นเป็นเป็นสูตรของที่ร้านเลยพี่แกง จะมีคุณป้าที่อยู่กับร้านมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเนี่ย
อืม
ทำใหญ่ไหมเราอะ
ท่าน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 เป็นคนดูแลเรื่องพริกแกงอยู่เราจะมีเครื่องทำพริกแกงอยู่หลังร้าน
อืม อ๋ออันนี้คือพี่ตำพริกแกงเองใช่ไหมพี่โอ้โหสุดยอดเลยพี่
ใช่ครับทำพริกแกงเอง นี่ไง
อืม
เข้มข้น
เข้มข้นแล้วก็เราได้กลิ่นแบบทุกอย่างมันฟุ้งไปในปากนะพี่นะ
เขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่าใบกัญชาเนี่ยเปิดรสสัมผัสเราแล้ว
ชะพู ชะพูนำมาเลย อยากกินต่อ
กินคำแรกแล้วแบบรู้สึกว่าอยากกินต่อ อร่อยจริงๆพี่เทน
มา
เมนู
เรา
เมนู
ต่อไป
ไปเมนูกันต่อไปดีกว่า
ต่อไปนะ นี่เลย signature ของเราเมนูสร้างชื่อให้เราเลย
ก็ลืมไปเลย
แกงเป็ดย่างผลไม้ เราจะมีผลไม้นานาชนิดอยู่ในนี้มันก็จะมีความเผ็ดนำนิดๆแล้วก็หวานเค็ม
เมนูนี้เมนูนี้พิเศษยังไงครับพี่
กลมกล่อม พิเศษที่ผลไม้ของเราเนี่ยความหวานเนี่ยเราไม่ได้หวานจากน้ำตาลปี๊บน้ำตาลกรวดหรือน้ำตาลทรายเราหวานจากผลไม้จริงๆลองเลย
อืม เอ้ยแต่มันหอมนะ แบบพอเราดมกลิ่นเนี่ย
ไม่มีไม่ไม่ค่อยมีไม่สั่ง
มันมันหอมมันหอมกลิ่นผลไม้นะท่านผู้ชมเวลาแบบมันหอมกลิ่นลิ้นจี่เวลาเราต้มลิ้นจี่เนี่ยมันมันมันจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาเนาะ
เป็นไงครับ เฉียบไหมครับ อืม
อันดับแรกเลยพระเอกของจานนี้คือเป็ด เป็ดจริงๆ
เพราะคือแกงเป็ดเป็ดก็ต้องต้องดี
อืม
เป็ดไม่ดีไม่ได้
คือหนังอ่ะพอเรากัดเข้าไปอ่ะ เรารู้สึกว่าหนังมันหอมมันอร่อยละมุนมากแล้วก็ตัวเนื้อเป็ดเนี่ยต้องบอกว่านุ่มอ่ะพี่
ก่อนจะได้เป็ดมาเนี่ยชิมเป็ดกันอยู่เยอะมาก
เออมันมันทำยังไงอ่ะพี่มันแบบ
ชิมกันได้ มัน
มันยากเหมือนกันนะ
มันเป็นเคล็ดลับเป็นเคล็ดลับครับแกงเป็ดสุดท้ายพระเอกก็คือต้องคือเป็ดนั่นแหละน้ำแกงอร่อย
อืม อืม
เป็ดดีจบ
ใช่พี่แกงครับเป็นพี่แกง
อ่ะเราไปที่
อ่ะ เราไปต่อไปดีกว่าครับผม
เขาเรียกว่าเราเผ็ดร้อนมาสองจาน
เอาไหนดิ
เราไปต่อที่ช้อนนาจำศีล
อ่า
อ่า
ช่อนนาจำศีล
จำศีลนี่เห็นไหมนะจำศีล
ทำไมทำไมถึงจำศีลครับผม
ก็ลองสะกิดเขาสิครับยังไงก็ไม่ตื่น
อ่ะ
ตายไปแล้ว
ติ ติ
ไม่ตื่น
ไม่ใช่
อาติ
ติอยู่นี่นั่นปลา
อาติอยู่นี่
เนี่ยดูเนี่ยกรอบกรึบเลยเนี่ย ช้อนจิ้มเข้าไปได้ยินเสียงดังกรึบ
โอเคขอบคุณครับ
นี่ ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ครับมะเขือยาวผัดโหระพา
ทีเด็ดเลย
ท็อป on top นิดนึง
ขอบคุณครับ
เนี่ย แล้วต่อด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยหนึ่งทาน
จิ้ม
กินกินพร้อมกันเลยนะฮะ
อาจจะทำ อืมกรอบกรึบ ไม่กรอบ ยินดีคืนเงิน
อืม
มะเขือจะหวาน
ตรงครับ
หมูอันนี้เด็ดว่ะ
นะเมนูโปรดของของของ
เฮลตี้ด้วย
เด็ดจริงพี่ปลาคืออร่อยมากแล้วก็เนื้อไม่แห้งมาก
ผมเลย เนื้อ
เนื้อดีเลย
เนื้อดีเลยกรอบฉ่ำข้างใน
แสดงว่าครัวพี่เทนเนี่ย ใช้ไฟดีมากเก่งมาก
ใช่เทคนิคเทคนิค
อืม
เราต้องใส่ใจเรื่องพวกนี้มากๆครับจริงๆการทำอาหารไม่ใช่แค่
ครับ
recipe อย่างเดียว
ครับพี่
มันคือเรื่องของเทคนิคด้วย
อืมคือไม่ใช่แค่แต่งจานแล้วน่ารับประทานอย่างเดียวนะคือแบบเขาให้ความสำคัญกับเรื่องการทอดการใช้ไฟแล้วก็มะเขือที่ที่พี่เทนเคยเล่าให้ผมฟังก่อนหน้านั้นน่ะคือเขาใช้เขาใช้ไฟแบบถึง
การทอดการย่าง มะเขือเนี่ยต้องผัดไฟแรง
ใช่ไม่งั้นมันจะดำ
ไม่งั้นใช่ดำดำแล้วก็เละ
ไม่งั้นมันจะดำ
ใช่ครับแป๊บเดียว
อืม อันเนี้ยมันมันมันยังคงแบบความแบบ
ฉ่ำฉ่ำ
ความฉ่ำอยู่แล้วก็แบบสีมันยังสวยอยู่พี่
แล้วก็ไม่ขืนด้วยมะเขือไม่ขืน
อืมผมขออีกคำหนึ่งนะพี่นะ
เอาเลยครับเอาอีกคำ
เด็ดมาก
เอาหัว
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม
กินคน
คนจองเขียวไข่กาเยอะขนาดนี้มันเด็ดจริง
เดี๋ยวเราไปที่เมนูต่อไปนะ
อ่ามา
นี่ก็เป็น signature และพระเอกของร้านเราอีกอย่างหนึ่งนี่มิชลินเขาเคย เอาไปทำ content นะ
ครับพี่
เขาบอกว่าเป็นไข่เจียวปูที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย ต้องได้ทาน
อืม
ก็จะมีเจ๊ไฝใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วก็มีของร้านเราด้วย
อ่าเราต้องจิ้มอะไรพี่
ซอสพริก
ซอสพริกนะฮะ
บางคนก็ชอบซอสพริกบางคนก็ชอบซอสมะเขือเทศ บางคนก็ไม่ไม่ใส่ซอสเลย
อืม
เนี่ย
มันเป็นอารมณ์แบบเรากลับไปกินข้าวแบบที่บ้านอะ
feeling เราคืออย่างนั้นแหละ
feeling มันเป็นอย่างนั้น
อาหารของร้านเขียวกา concept คือเราทำอาหารรสมือแม่ รสมือที่บ้านผมเองเนี่ยก็ฝึกทำกับข้าวก็จากคุณแม่
อืม จริงๆนะแบบอันนี้ไม่ได้โม้นะผมรู้สึกว่าอารมณ์แบบเวลาเราเรากินข้าวครอบครัวเรามีไข่เจียวจานแล้วเราก็นั่งกินด้วยกันแบบ
มีความสุขนะ
กินเออมันมีความสุขนะแต่ว่าไข่เจียวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันบวกความไม่ธรรมดาเข้าไปก็คือมันมันบวกกับเทคนิคการทอดที่มันแบบเป๊ะแล้วก็มันกรอบนอกแล้วก็นุ่มในท่านผู้ชมก็สังเกตเห็นว่าแบบข้างนอกมันจะเป็นสีแบบสีสีเกรียมๆหน่อยสีกรอบๆหน่อยแล้วก็
มีความสุขมีความสุข อ่า กรอบๆแต่ข้างในเนี่ยเหลืองทอง
ข้างในก็ยังคงเป็นสีเหลืองทองอยู่ซึ่ง
ใช่ใช่
texture มันก็บอกแล้วว่ามันกรอบนอกแล้วนุ่มในแล้ว on top ด้วยแบบตัวปูแน่นๆที่สดๆแบบนี้แล้วผมรู้สึกว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยๆนะ
จบ
ฟินเลย
มันฟินมากเลยพี่
ฟินฟินฟินตอนนี้ฟิน
สุดยอดสุดยอดอันนี้อันนี้
อ่าฟิน เดี๋ยวลองเมนูต่อไปกันไหม
ได้ครับ
เมนูที่หลายๆคนเข้าใจผิดนะชอบชอบไปทานก่อนผมบอกเลยว่าต้องปิดท้ายแตงโมเนี่ยนี่บอกเลยนะว่าเป็นเมนูที่เหมือนง่ายนะ
อืม
เหมือนง่ายแต่ว่าการคัดแตงโมก็ส่วนหนึ่งเพราะแตงโม
อืม
ถ้าถ้าปลูกมาจากไร่เดียวกันความอร่อยก็เหมือนกันแต่ความต่างมันอยู่ที่เนี่ย ปลาแห้งที่เราใช้แล้วก็น้ำตาลมันต้องส่วนผสมลงตัวแล้วก็ปลาต้องเป็นปลาที่มีคุณภาพเราจะเห็นว่ามีหอมเจียวด้วย
ครับ
พวกนี้ถ้าเกิดทำในอุณหภูมิที่ไฟแรงมากไปไฟเบาเกินไปมันก็จะไม่ได้ความกรอบความหอมแบบนี้ เราทอดจนเป็นสีเหลืองทองแบบนี้
อืม
นี่คือความยากของมัน
ผมขออนุญาตชิมดูดีกว่านะฮะใช้ส้อมเลยนะพี่นะ
อ่าต้องลอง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 นี้เลย คือจริงมันคือปลาที่เขาโรยสังขยาเนี่ย
เหรอ
เราก็อะแดปมา
แต่มันหอมนะ มันหอมมากๆเลยอะ คือสามารถเอาไปทำซุปได้เลยอะปลาเนี่ย
เรารู้ว่าอาใช่ถูกต้องได้อาหารญี่ปุ่นเขาไปทำซุป
อืมโอเคก็สำหรับแบบร้านเขียวไข่กานะพี่เทนเนาะขอบคุณพี่เทนมากๆเลยวันนี้ต้องบอกว่า อาหารไทยดั้งเดิมจริงๆ แล้วก็เอ่อเท่าที่ผมสัมผัสได้คือผมกับพี่ติก็เป็นคนที่ทำอาหารเหมือนกันเนอะแล้วก็เราก็รู้สึกว่า
ใช่ครับ ชอบกินชอบทำ
ใช่ทุกเมนูของเขาเนี่ยละเมียดละไมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไฟการใช้อุณหภูมิของแบบวัตถุดิบต่างๆ อย่างเมนูไข่เจียวปูเนี่ยอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะฮะก็ละเมียดละไมในการทำมากๆเอ่อเมนูแบบหลายๆ เมนูนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอาหารไทยที่ละเมียดละไมแล้วก็ใส่ใจมากๆ แล้วผมรู้สึกว่าภูมิใจมากๆ แล้วไม่อยากให้มองข้ามอาหารไทยนะครับเพราะเพราะผมรู้สึกว่าอาหารไทยก็อร่อยแล้วก็
เชิดเชิดเชิดหน้าชูตาให้ประเทศเรา
เชิดหน้าชูตาได้ไม่แพ้ชาติใดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้ทุกคนแบบมาลองชิมกันดูครับเขียวไข่กาครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ไม่แพ้เลย
แล้วก็พี่เทนฝากร้านได้เลยครับพี่ว่าร้านพี่มีสาขาที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่าเขียวไข่กาเรามีสาขาหลักสาขาใหญ่แล้วนะครับสาขาแรกเปิดที่นาคนิวาส ถนนนาคนิวาสซอยสามหาไม่ยากครับ
ครับ
search Google ขึ้นมาเลย
ครับ
แล้วก็ในกรุงเทพจะมีอีกสาขาหนึ่งที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลยน้องใหม่ครับที่ซอยลาซาน
อืม อ่า
ไปทานกันได้รสชาติเหมือนกันมาตรฐานเดียวกัน
ครับ
สำคัญที่สุดของร้านอาหารคือการมีสาขาเนี่ยมาตรฐานต้องได้ด้วยถ้าไปทานแล้วรสชาติไม่เหมือนกันเนี่ย
ถูกต้องครับ อ่า
อันนี้ไม่ใช่ละผิด
ดีครับพี่
แล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่เชียงใหม่
ครับ
วันโครงการวันนิมานอย่าลืมไปทานกันไปเที่ยวเชียงใหม่ก็แวะทานได้
อืม
ครับ
ครับแล้วก็
เร็วๆนี้ยังมีสาขาน้องใหม่อีกกำลังจะเปิดเร็วๆนี้เหมือนกัน
เอาเราจะเปิดอีกเหรอพี่
รอติดตามรอติดตามอยู่ที่กาดคำเที่ยง
อ่า
เชียงใหม่ อันนั้นจะเป็นอีก part หนึ่งเป็นเขวกาเป็นเน้นอาหารเพื่อสุขภาพออร์แกนิก
อ๋อครับผม
สายสุขภาพสาย healthy รอติดตามกันได้
ดีครับ
ครับผม
ก็สำหรับตอนนี้พี่เทนมีผลงานอะไรบ้างก็ฝากแฟนๆรายการผมได้นะครับพี่
ผลงานช่วงนี้ก็ฟังผลงานเก่าไปก่อนนะครับ
อ่า
ผลงานใหม่เนี่ยจริงๆทำเสร็จหมดแล้ว
มีเรื่องราวมากมาย
มี ที่ไม่มีใครได้ฟัง
ที่ไม่มีใครได้ฟัง
นี่
คำพูดนับร้อยคำ
ไปขับตัวยง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะข้างๆมันจะด่าแม่กูแล้ว
<laughs> ก็นั่นแหละครับปีนี้น่าจะได้ฟังเพลงใหม่ทั้งอัลบั้มเลยนะตอนนี้เราเปลี่ยนวิธีแล้วไม่ก็จะปล่อยทีเดียวทั้งอัลบั้มเลย
อืม
เราไม่มีมาปล่อยทีละเพลงให้คนรอละไม่ต้องรอฟังเลย รอฟังปีนี้แน่นอน
ดีครับพี่ ก็ยังไงก็แฟนๆทำไม๊ธันของเราก็สามารถติดตามผลงานของพี่เทนได้นะฮะ แล้วก็ผลงานของลุงตีมีอะไรบ้างนะ
นั่นไม่มีครับ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เพราะจำสูตรไม่ได้
ครัวลุงติ
ครับผม
ครับผมก็ยังไงคลิปนี้
เราไปกินกันต่อไหมกินกันต่อเลยอ่ะ
กินกันต่อกินต่อแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฝากร้านก่อนเออ
กินกันต่อเลยอ่ะ
เดี๋ยวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลาก่อนลาท่านผู้ชมก่อนยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ลา
Subscribe ให้กับทำไม๊ธันด้วยนะครับ แล้วก็พวกเรามี Facebook แล้วนะครับ ก็ยังไงติดตาม Facebook ได้ในข้างล่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ให้นะครับ คลิปต่อไปนะครับ อยากให้ทุกคนแบบช่วยกันแชร์ว่าแบบอยากให้ผมไปร้านไหน แล้วก็อยากให้ผมทำอะไรนะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ